สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง m s a Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับ มือถือรุ่นใดลดราคา หรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อมือถือ Android รุ่นไหนแล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับ ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือ Android รุ่นต่างๆ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของมือถือ Samsung นะครับ ซึ่งก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดอีกแล้ว ในเรื่องของสเปคต้องบอกว่าอยู่ในระดับที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็ยังเป็นมือถือดีไซน์ใหม่ ก็คือสามารถพับได้นะครับสำหรับ Samsung Galaxy Z Flip 4 หรือว่า Z Flip 4 นะครับ ในเรื่องของสเปคนะครับ มือถือรุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ 6.7 นิ้ว จอภาพเป็นจอแบบ Dynamic AMOLED 2x 24 บิต ความละเอียดเป็นแบบ Full HD Plus นะครับ กล้องหลังให้มา 2 ตัว ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 10 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนชิปการประมวลผลเป็น Qualcomm Snapdragon 8 Plus Gen 1 Octa Core ความเร็ว 3.19 GHz Android เป็นเวอร์ชัน12 หน่วยความจำนะครับให้แรมมา8 GB ROM หรือว่าความจุให้ตัวเลือกมา 3 แบบก็คือ 128 256 แล้วก็ 512 GB ราคาก็ต่างกันนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่ให้มา 3,700 มิลลิแอมรองรับการชาร์จไวได้ 25 วัตต์ รุ่นนี้มีการเปิดตัวเมื่อวันที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับสำหรับราคาเปิดตัวตอนนั้นค่อนข้างสูงเลยนะครับ 38,900 บาท แต่ว่าราคาปัจจุบันลดลงมาเยอะมากๆนะครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของเขา ส่วนในเรื่องของราคานะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ Samsung Galaxy Z Flip 4 นะครับ อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 29 มกราคมปี 2023 ไปดูราคากันที่จากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับ ร้านแรกที่นำมาให้ดูกันจะจำหน่ายโดยทาง Samsung Official นะครับ ก็จะมีให้เลือก 2 แบบก็คือ RAM 8 ROM 128 GB แล้วก็ RAM 8 ROM 256 GB ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับ ช่วงนี้ Lazada ยังมีโปร Payday ลดราคาถึงวันที่ 30 มกราคม แล้วก็จะต่อด้วยแคมเปญ 22 นะครับ ตั้งแต่ 31 มกราถึง 2 กุมภาพันธ์นะครับ ในเรื่องของราคาร้านนี้ขายอยู่ที่ 35,900 บาทนะครับสำหรับความจุ 128 GB วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้ 10 เดือนนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ 3,590 บาทต่อเดือน ดอกเบี้ยเป็น 0%มีให้เลือกทั้งหมดประมาณ 4 สีนะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ 1 ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 ร้านนี้จัดจำหน่ายโดยทาง TG Phone นะครับสำหรับ Samsung Galaxy Z Flip 4 นะครับ RAM 8 ROM 128 GB สินค้ารับประกันศูนย์ 1 ปีนะครับ แล้วก็แถมฟรีเป็นประกันจอแตกอีก 1 ปี จากราคาปกติ 35,900 ลดราคาล่าสุดเหลือ 31,789 บาท มีให้เลือกทั้งหมด 4 สี วิธีการจ่ายเงินเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้นะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายร้านนี้ราคาไม่ถึง 30,000 บาทนะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์เครื่องแท้ รับประกันศูนย์ซัมซุง1 ปี มีให้เลือก 3 ความจุเลยนะครับ 128 256 แล้วก็ 512 กิกะไบต์ในเรื่องของราคาเริ่มต้นเพียง 29,480 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาจากทางด้านแอป Lazada ท่านชอบของร้านไหนสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมไปดูรีวิวเพิ่มเติมก่อนได้นะครับ ถ้าสนใจก็สามารถสั่งซื้อกันได้ ลิงก์ของ Lazada อยู่ที่ด้านล่างของคลิปเหมือนเดิมนะครับ ไปเช็คราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้าง ร้านแรกที่นำมาให้ดูกัน จะจำหน่ายโดยทาง TG Phone นะครับ Samsung Galaxy Z Flip 4 RAM 8 ROM 128 GB สินค้ารับประกันศูนย์1 ปีนะครับ แล้วก็แถมฟรีเป็นประกันจอแตก จากราคาปกติ 35,900 ลดราคาเหลือ 31,739 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนได้นะครับ แล้วก็จัดส่งให้ฟรีสำหรับสีตอนนี้มีเหลือ 2 สี สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ด้วย ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับ ร้านนี้มีให้เลือก 2 ความจุก็คือ 128 แล้วก็ 256 กิกะไบต์สามารถผ่อน 0% ได้ด้วย ราคาเริ่มต้นที่ 28,380 บาทสำหรับความจุ 128 กิกะไบต์นะครับ ถ้าเป็น 256 กิกะไบต์ก็ 32,638 บาทเท่านั้น มีโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมจากร้านให้นะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ แล้วก็จัดส่งให้ฟรี สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับสำหรับ Samsung Galaxy Z Flip 4 เครื่องศูนย์ไทยนะครับ ราคาก็เริ่มต้นที่ 28,490 บาท วิธีการจ่ายเงินเก็บเงินปลายทางได้ มีโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมจากร้านให้ด้วยนะครับ แล้วก็จัดส่งให้ฟรี สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาจากทางด้านแอป Shopee ท่านชอบของร้านไหนก็เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปเช่นเดียวกัน โอเคนะครับ นี่เป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร ทั้งหมดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy Z Flip 4 นะครับ มีหลายร้านมาให้ได้เลือกซื้อกัน ท่านชอบของร้านไหน ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างจากทั้ง 3 ค่ายมือถือ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับ ซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac สำหรับ Samsung Galaxy Z Flip 4 นะครับ เป็นรุ่น RAM 8 ROM 128 GB มีหลายโปรโมชั่นให้เราเลือก อยากจะผ่อนได้นะครับ เป็นโปร dtac สบายเปย์ผ่อนเพียงเดือนละ 1,169 บาทต่อเดือนเท่านั้น ในส่วนของโปรเน็ตรายเดือนนะครับ แบบแรกเป็นโปรย้ายค่ายเบอร์เดิม ซื้อได้ในราคา 22,400 บาทนะครับ ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโปรอะไร ลูกค้า dtac แบบรายเดือนที่มีอายุการใช้งาน 90 วันขึ้นไป ซื้อได้ราคา 33,900 เครื่องเปล่าซื้อได้ราคา 35,900 บาท ส่วนคนที่ใช้เบอร์ dtac แบบรายเดือนอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีสถานะเป็น Platinum Blue Member ซื้อได้ราคา 19,900 บาท Gold Member ก็ 19,900 นะครับ มาดูรายละเอียดของโปรย้ายค่ายเบอร์เดิมกันนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด 3 แพ็กเกจสำหรับแพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1099 นะครับ ซื้อได้ราคา 27,400 มีค่าเน็ตล่วงหน้า 1,000 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ 28,400 บาทนะครับ ตรงกลางเป็นรายเดือนเดือนละ 2199 ซื้อได้ราคา 22,400 ค่าเน็ตล่วงหน้า 8,500 บาท แล้วก็สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ 1499 ซื้อได้ราคา 25,400 ค่าเน็ตล่วงหน้า 4,000 นะครับ ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ หรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้โดยตรงที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับ ดูต่อกันที่ค่ายที่ 2 ซึ่งก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับ Samsung Galaxy Z Flip 4 5G เริ่มต้นเพียง 24,900 บาท มีให้เลือกทั้งหมด 4 สีนะครับ ความจุมี 2 ความจุ สั่งซื้อออนไลน์ได้นะครับ เราสามารถให้เขาส่งถึงบ้านเราได้เลย หรือว่าเราจะเลือกไปรับที่ศูนย์ True ก็ได้สำหรับรายละเอียดของ Pronet นะครับ ราคา 24,900 บาท ก็จะมีให้เลือกหลายโปรโมชั่น แบบแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบัน True Move H แบบรายเดือนนะครับ ซื้อได้ราคา 25,900 บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ลูกค้าใหม่นะครับ ซื้อได้ราคา 28,900 เมื่อไปเปิดเบอร์ใหม่ แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 มีค่าเน็ตล่วงหน้าเพียงแค่ 1,605 บาทนะครับ โปร 699 ซื้อได้ราคา 31,900 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,070 บาท สัญญา 12 เดือนทั้ง 2 โปร ส่วนคนที่อยากจะเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับ ซื้อได้ราคา 28,900 บาท เหมือนกันกับการเปิดเบอร์ใหม่ ลูกค้าย้ายค่ายออนไลน์นะครับ ซื้อได้ราคา 27,900 เมื่อย้ายค่ายมาใช้ True นะครับแล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 มีค่าเน็ตล่วงหน้า 1,605 บาท โปร 699 ซื้อได้ราคา 30,900 นะครับ ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,070 บาท สัญญา 12 เดือนทั้ง 2 โปร ส่วนเครื่องเปล่านะครับจากราคาปกติ 35,900 ลดราคาล่าสุดเหลือ 33,900 บาทนะครับ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดของโปรโมชั่นล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy Z Flip 4 5G จากทางด้านค่าย True Move H ท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ หรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้าย ซึ่งก็จะเป็นของค่าย AIS นะครับ Samsung Galaxy Z Flip 4 5G RAM 8 ROM 128 GB ซื้อวันนี้นะครับเป็นแคมเปญ Samsung Brand Day นะครับ รับทันทีประกันหน้าจอแตกนานถึง 2 ปี สามารถลงทะเบียนได้นะครับ ในเรื่องของราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 35,900 บาท โปรเน็ตรายเดือนแบบแรกเป็นโปร AIS Hot Deal สำหรับลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือน ซื้อได้ราคา 27,900 มีค่าเน็ตล่วงหน้า 2,000 นะครับ คนที่จะไปเปิดเบอร์ใหม่ ก็ซื้อได้ราคา 27,900 เหมือนกัน ส่วนโปร AIS Best Buy สำหรับลูกค้า Serenade ซื้อได้ราคา 25,400 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ ลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือนซื้อได้ราคา 37,900 สำหรับโปร AIS Best Buy เหมือนกัน ส่วนลูกค้าทั่วไปราคา 35,900 นี่ก็จะเป็นรายละเอียดของโปรจากทางด้านค่าย AIS นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ หรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้นะครับที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา โอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy Z Flip 4 5G นะครับในช่วงปลายเดือนมกราคมปี 2023 แบบนี้ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับสำหรับมือถือสามารถพับได้ หรือว่าอยากจะซื้อเป็นมือถือรุ่นนี้ก็เลือกซื้อกันได้นะครับถ้าอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจากทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee สั่งซื้อกันได้นะครับลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตก็ไปซื้อได้ตามศูนย์มือถือ รายละเอียดเป็นอย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมด ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ